ค่ะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะ
ค่ะเราจะมาพูดถึงการเรียนของไทยแล้วก็พม่าจะแตกต่างกันยังไงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ นี่น้อง
น้องรันแนะนำตัวหน่อย
แนนแน น
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อรันค่ะ
แล้วชื่อจริงอะ
น่ารักมาก
เด็กหญิงวรันดรแซ่ถงค่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ 11 จะได้ 12 แล้ว
แล้วเรียนที่ไทยเนี่ยเรียนเขาเรียกว่าปมอะไรเนี่ย
ป
ปถึงปแล้วใช่ไหมถึงป
.4
.4 นะแล้วเราก็เลยจะมาถามน้องเขาว่าที่ไทยเนี่ยเขามีการแบ่งสายการเรียนกันไหม แบ่งสายการเรียนแบบว่ามีอะไรบ้างแบ่งสายการเรียนอะ
มี ก็จะมีหมอ ก็การช่าง แล้วก็
这一次，我真的睡着了。
มีอะไรบ้างอ่ะ
เยอะเนาะ
อืม
แต่ว่าที่พม่าเนี่ยจะมีแค่สองเองเนาะ
อะไร
คือจะมีปายโอกับอีโกปายโอนี่ก็คือถ้าใครคิดอยากจะเป็นหมอเนี่ยก็ต้องเรียนปายโอ
ต้องเอาไป
จ๋ามหอมคือปายโอใช่ไหม
เนี่ย <laughs> ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นหมอ
ใช
คือการเรียนปายโอทุกคนนะคือไม่ได้จะเป็นหมอนะแต่ว่าคือโบแก้วเนี่ยจะเรียนกับอีโกอีโกก็จะเป็นเรื่องแบบค้าขาย
่ ใช่มันจะเป็นภาษาพม่าเนาะ
ธุรกิจ เรียนธุรกิจอะไรแบบนี้
มันก็แล้วแต่เนาะถ้าใครถนัดภาษาพม่าถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็
อันนี้คือ ตาน10เนาะตาน 10นี่คือจะแบ่งอยู่สองภาคแล้วก็ถ้าเข้ามหาลัยเนี่ยก็จะมีเยอะเนาะมีอะไรบ้างนะ
ใช่ อะไร
อ่า
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมาก chemistry mathematics แล้วก็
ฟิสิกส์
botany อะไรแบบนี้เยอะ
โอ้ psychology โอ้เยอะมาก
มหาลัยยังไม่ถึงยังไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วมีการแบ่งห้องคิงกันไหม
<laughs>
มี
มีเหรอ
มี
ห้องคิงก็จะเป็นห้อง A ห้อง B แบบนี้ใช่ไหม
ได้
แล้วที่พม่าเรา
มีสิเราเคยแยกกันนี่ใช่ไหม
อันนั้นคือตานห้าเออมี
ตานซีตานซีก็มีเธอลืมไปแล้วเหรอเราไปอยู่ที่ตึกนู่นอ่ะ แล้วเราก็พูดกับอาจารย์ว่าอาจารย์เข้าใจยังไงอ่ะจะได้บาปนะจะแยกเพื่อนทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วอาจารย์ก็ด่าฉันเลย <laughs> จริง
คือไม่อยากแย่งกันเอาไม่อยากแยก
แยกเออใช่ ครูก็เลยบอกว่าเออที่ทำไปเนี่ยเพราะอะไรอ่ะเพราะคือให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองไงเนาะแบบเนี้ย
แล้วเคยแยกห้องไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอ๋ออยู่แบบว่าปอก็คืออยู่ห้องนู้นเลย
ป.1 แล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ห้องคิง ว่าจะอยู่ห้องธรรมดา
อ้าวทำไมถึงเลือกได้อะเขาไม่ได้ดูคะแนนกันเนาะ
โอ้
มันแล้วแต่โรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนที่หนูอยู่มันจะสามารถแยกได้แบบ
แต่ว่ามีสิทธิ์ในการเลือกว่าจะอยู่ห้องไหนแบบนี้เนาะ
ถ้า มี
อืม
เหมือนของเรานี่เลือกไม่ได้เนาะ
ใช่ ดูจากคะแนนอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครูสั่งไปก็เลยต้องไปไม่อยากไปร้องไห้ก็ไม่ไล่เนาะ <laughs> แล้วน้องเริ่ม
เริ่ม
<laughs> เริ่มเรียนกี่โมงคะ
เริ่มเรียนประมาณ9 โมง
แล้วกลับบ้านอ่ะ
กลับบ้านประมาณ4 โมงแต่ถ้าเรียนพิเศษก็จะ4 โมงครึ่ง
อืมก็ได้อยู่เนาะ
แต่ว่าที่พม่าเราจะเริ่มเรียนตอนกี่โมง
8:30ใช่ไหมตอนเราอะ
8:30เนาะแล้วก็เลิกเรียนตอน3
ถ้าเรียนพิเศษนี่
โมง3 โมง 15 นาที
ถ้าเรียนพิเศษนี่โหเช้ามากเลยเนาะ
เออตอนเช้าก็จะมี
7 โมง ตอนเช้ามีตอนเย็นมีเนาะ
อีกขอ
แล้วก่อนจะไปเรียนนะทำอะไรอะ
ก่อนจะไปเรียนต้องเคารพ
ก่อนเรียน
ก่อน
ธงชาติ
แต่ว่าที่พม่าก็เหมือนกันเลยเคารพธงชาติ
เคารพเหมือนกัน
คือจริงๆแล้วก็
ทุกวันไหม
ทุกวัน
โหเรานี่ไม่ทุกวันเนาะ
ใช่จะขึ้นตอน8 โมงแล้วก็เคาร
ไม่ใช่
พธงชาติก่อน
<laughs> เรานี่จะเคารพวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เองใช่ไหม
2 วันอันนั้นแล้วแต่โรงเรียนแล้วแต่โรงเรียนเลย
เออเนาะ อ่า อืม
แล้วก็คุณครูเนี่ยจะยืนคุยแบบนานมากแล้วก็ให้เราตากแดด
ตากแดด
ที่นั่นเป็นไหม
เป็น
บางคนเป็นลมเลยเนาะที่เราเนี่ยโอ้โห
ใช่
บางทีถ้าแดดออกก็จะอยู่กลางสนามเลยแต่ถ้าแดดไม่ออกก็จะอยู่ในโดม
พูดอะไรเยอะแยะขนาด
เรานี่ถ้าฝนตกนี่ไม่และไม่เคารพแล้วเนาะ
อ่าใช่
เคารพที่เคารพที่ในห้องใช่ไหม ไม่หรอลืมไปแล้วเนี่ย
ถ้าแบบมีเรื่องแบบจริงๆเนี้ยก็จะอยู่ในห้อง
อืมแล้วเคารพเสร็จแล้วตอนเข้าห้องน้องเข้าไหว้พระไหม
ไม่ไหว้
ไม่เหรอแต่ว่าที่เรามีการไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิอีก15
ที่เราไหว้เนาะ ไหว้พระ
นาทีเนาะ
ใช่มีแบบนี้นะ
อืมอันนั้นก็แล้วแต่โรงเรียนเลย
มันจะแตกต่างกันเนาะ
ไหว้พระนี่ไหว้อยู่นะไหว้อยู่แล้วก็ทำกิจกรรมก่อนเข้าเรียนแล้วก็ค่อยเข้าเรียนทีเดียวเลย
เรียน อืม
กิจกรรมก็ไม่เหมือนกันเนาะที่น้องเขาจะเป็นมีอะไรกิจกรรม
ทาย จะมีพี่มอแต่งตัวเป็นคุณหมอก็แบบให้ทายภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนอะไรอย่างนี้ภาษาพม่าอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะ
โอเค
ที่เรา
เข้า
ไม่มี <laughs> แต่ว่าที่ไทยเนี่ยเขาจะเลือกไล่ใช่ไหมว่าจะเรียนจีนพม่าอังกฤษอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าแบบมันจะเป็นคาบเรียน
เนาะ เป็นคาบคือต้องเรียนหมดเลยเหรอ
อืมแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
อืม แต่ว่าที่พม่านี่ไม่มีเนาะคือจะมีกับพม่าแล้วก็อังกฤษแค่สองอย่างเอง
แล้ว ใช่ แล้วอะไรอ่ะเรียนพม่าใช่ไหม แล้วไล่ได้ไหม
ได้กี่ข้ออะ
ได้
ได้กี่ข้อ
พูดดู
<laughs> มาดูสิ
<laughs> ภาษาพม่าไม่เก่งนะ
เอาพูดดูแค่แบบว่าได้อะไรมาบ้าง
แบบ คุณครูจะไม่สอนแบบการพูดจะสอนแบบกาเออกา <laughs> ไม่ใช่แบบรถเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแบบนี้เองเหรอ
ปากกาเรียกว่าอะไร
งั้นเราขอถามหน่อย
รถไฟเรียกว่าอะไร
แล้วนี่ล่ะ
<laughs> ดูหมอ
หมอหมอ
แล้วหนังสือเรียกว่าอะไร
หนูไม่รู้หนูโง่ภาษาพม่ามาก
<laughs> ไม่เขาถ้าสอนแบบแบบทีละอันนี้มันก็จะยากเนาะมันต้องสอนแบบว่ายังไงอะกอไก่ไปเนาะแบบว่ากะกิ๊กกะคุยอะไรแบบเนี้ยอ่ะ
โอเค อืมเหมือนกอไก่ขอไข่แบบนี้ก็สอนอยู่มั้งใช่ไหม
สอนไหมแบบเนี้ย
สอนอยู่แต่สอนนานแล้วก็เลยจำไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนึ่งวันนี้ต้องเรียนกี่คาบอะ
เรียนประมาณ6 ถึง 7คาบ
อืม
เหมือนที่พม่าเนาะพม่าก็คือเจ็ดคาบวันหนึ่งแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะมีแค่สามคาบเอง
เจ็ด สี่ไม่ใช่เหรอสาม
สามไม่ใช่เหรอ
เราลืมแล้วอะ
สามหรือสี่วะ
<laughs> น่าจะ
สี่
สี่เหรอ
สี่เนาะเออ
อ๋อ
สี่ต
ตอนเช้าจะมีสี่เหรอ
อนเย็นนี่จะมีสาม รวมๆก็เจ็ดเออใช่แล้ว
ใช่
แบบเนี้ย
คือตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะพักกลับบ้านได้เนาะ แต่ว่าที่ไทยกลับบ้านได้ไหมตอนกลางวันแบบพักกลางวันกินข้าวอะไรแบบเนี้ย
อืม
กลับบ้านไม่ได้จะ
ที่เรากลับ
อืม
อยู่ที่โรงเรียนถึงตอนเลิกเรียนเลย
ได้
โอ้
แต่ว่าบางโรงเรียนก็จะซื้อข้าวกินแต่ว่าโรงเรียนที่หนูอยู่เป็นโรงเรียนที่แม่ครัวทำกับข้าวมาให้แล้ว
แบบนั้นก็ดี
ถึงกลางวันก็เลยต้อง ออกต่อแถวมากินข้าวทุกวันเลย
อืม
โอ้แบบนั้นดีเนาะ
แต่ว่าที่พม่าเนี่ยถ้าแบบบ้านใครอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยก็จะกลับบ้านได้แต่ว่าถ้าบ้านใครไกลเนี่ยก็คือพกกับข้าวไปกินเอง
เหมือนกับเราใช่ไหมพวกกับเขา
จะซื้อกินก็ได้นะมีขาย แต่ว่าเราพกไปเนาะพกไปทุกวันเลย
ใช่
แล้วก็ตอนคาบสุดท้ายเนี่ยก็แบบจะมีการเรียนร้องเพลงหรือว่าออกกำลังกายอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่สนุกเนาะตอนนั้นอะ
แล้วที่ไทยมีไหม
ม
คาบภาระอ่ะ
ี คาบพละนี่จะอยู่ในคาบเรียนเลย คาบ
โห
คือมีทุกวันไหม
พละนี่จะอยู่ ไม่ทุกวันจะมีวันพฤหัสอย่างเดียววันเดียว
อ๋อ คือ
แล้วนี่จะมี4 วันใช่ไหม
4 วันเลยเหรอ
3 วันหรือ4 วันนะเราลืมแล้ว
ไม่รู้จะไม่ได้แล้ว
น่าจะประมาณนั้นเนาะ
แล้วเลิกเรียนกี่โมง
เลิกเรียนตอนประมาณ4 โมง
อืมจะช้ากว่าเรานิดนึงของเรานี่ 3:15 ใช่
3 โมง กว่า ที่โรงเรียนเราเนี่ยปีละหนึ่งครั้งจะมีกิจกรรมใช่ไหม
งานโรงเรียน
งานโรงเรียนเนาะ
งานโรงเรียนแต่ละกิจกรรมเหรอ
อืม
มีเยอะนะ มีการ
ก็จะมีการแข่งขัน รับแบบอะไรอะรับเงิน
แล้ว
รางวัล
ต้อนรับปีน้องใหม่อ๋ออันนั้นมหาลัย
รับน้องใหม่ไม่มี
อืม
มหาลัยมหาลัยน้องน้องเขายังไม่ถึงเออลืมไปลืมไปลืมไป
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ต้อนรับน้องใหม่อะไร
เออเรานี่มีนะต้อนรับน้องอะ
อันนั้นมหาลัยแล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อ อ๋อลืมไปลืมไปใช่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 
คืองานโรงเรียนเนี่ยคือเราจะได้รำด้วยเนาะ รำแบบดำพม่า
ใช่ เขาจะแข่งก่อนแข่งแล้วก็ค่อยทำใช่ไหม
รำแบบพม่าเลย แข่งมีแข่งกิจกรรมคือวิ่งมาราธอนแล้วก็เล่นเกอะไรแบบเนี้ยแล้วแข่งกินขนมด้วย
ใช่ขนมนี่เด็กๆเองนะ
อืม
เขาจะทำหน้าหนาวเนาะที่น้องเขาล่ะทำหน้าไหนหน้าหนาวเหมือนกันเนาะ
จะมีแล้วแต่แบบงานที่ไทยอ่ะเช่นแบบลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าค่ายยุวกาชาดวันวิทยาศาสตร์วันสุนทรภู่อะไรอย่างเงี้ยจะทำเลย แล้วก็ถ้าครูแบบถึงอายุ60ปีแล้วจะเกษียณ
อืม
ก็แบบแต่ก่อนที่ครูรำยังไม่ออกไปก็คือจะได้รำตอนครูเกษียณก็ รำตอนเขามีกิจกรรมอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ครูเขาออกไปแล้วก็เลยต้องเรียนกับครูคนใหม่แทน
ที่เราล่ะ <laughs> มีเนาะ
ที่เรา ที่เราก็มีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะครูใหญ่
2ปีใช่ไหมครัวจะเปลี่ยนละ
แล้วแต่ครูว่าอยากจะอยู่ต่อหรือว่าอยากจะไปก็แล้วแต่ครูเลย
อืมแบบนี้เนาะ
ค่ะนี่ก็จะเปลี่ยนการเรียนที่พม่าแล้วก็ไทยแตกต่างกันยังไงนะคะ
มีอีกเนาะ
ใช่แต่ว่าแต่ละโรงเรียนมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเรา ใช่
ค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
<coughs> ต้องขอขอบคุณน้องนะคะ
ค่ะที่มาให้แบบข้อมูล
ใช่ความแตกต่างที่โรงเรียนเนาะ
ค่ะ
ไทยกับพม่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
แชร์
กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ
<coughs>